สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ปุ้ยขอนำทุกท่านข้ามมายังเกาะเมืองอยุธยานะครับ ปุ้ยขอนำทุกท่านมายังวัดพระรามนะครับ วัดพระรามสร้างในปีพุทธศักราช 1912 ในสมัยสมเด็จพระราเมศวรนะครับ ซึ่งเป็นที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับ หรือพระเจ้าอู่ทองพระราชบิดาของพระองค์ บริเวณด้านหน้าวัดพระรามจะมีบึงพระรามอยู่ครับ อยู่ใกล้ๆกัน สำหรับวัดพระรามนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ วัดพระรามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคริสตศักราช 1991 ครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา บริเวณด้านหน้าของวัดพระรามคือบึงพระรามนะครับ ขอเชิญทุกท่านมารับชมด้วยกันนะครับ สำหรับพระปรางค์องค์ใหญ่นี้นะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแบบเขมรโบราณครับ ซึ่งมีคติความเชื่อว่าตามหลักศาสนาฮินดู เป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุครับ โดยรอบๆพระปรางค์นะครับ จะมีพระพุทธรูปแกะสลักหิน ซึ่งแตกหักจำนวนมากครับ ตั้งอยู่รอบๆพระปรางค์ครับ และที่สำคัญนะครับที่ปุ้ยสังเกตเห็น ภายในเกาะเมืองอยุธยาจะมีต้นพุทราอยู่เยอะมากเลยครับ มีแทบทุกวัดครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆเดินรอบๆภายในบริเวณวัดนะครับ ยิ่งใหญ่และสวยงามสมเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่วัดพระราม ก็ลองเข้ามาดูนะครับ อัตราค่าเข้าชมคนไทยท่านละ10 บาทครับ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติท่านละ50 บาทครับผม
ขึ้นได้
สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่รับชมวิดีโอของปุ้ยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โอ้ต้นพุทราเยอะมากเลยครับ มีลูกด้วย ตรงนี้จะเป็นเจดีย์
ปุ้ยขอฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปต่อไปปุ้ยก็จะยังอยู่ในเกาะเมืองอยุธยาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ต้นพุทราเยอะมากเลยครับที่นี่